สวัสดีครับทุกคนครับ คืนนี้กลับมาพบกับข่าวเล่าต่อนะครับ กับจอร์จ คืนนี้วันที่ 9 เนาะ มกราคม 2568 วันนี้ ตามที่หัวข้อที่โพสต์ไว้เลยครับ จะชวนคุยกันเรื่องนี้ จีนหลอกจีน ไทยเกี่ยวอะไร สืบเนื่องจากกรณีของ หวังชิง หรือชิงชิง ดารานักแสดงของจีนนะครับ ที่ถูกคนจีนด้วยกัน หลอกนะครับเหตุเกิดในประเทศจีนครับ แล้วก็เดินทางผ่านประเทศไทย ออกไปยัง เมียวดีนะครับของพม่า ในพื้นที่ เขตอิทธิพลของกองกำลังกะเหรี่ยง ในฝั่งของประเทศเพื่อนบ้าน หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนจอร์จนะครับว่า ในเมื่อเหตุมันเกิดในประเทศจีน คนจีนหลอกคนจีน หลอกมา ไปทำงานบางอย่าง ในฝั่งของเมียวดี ซึ่งอยู่ในฝั่งพม่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไทย ทุกคนสงสัยเหมือนผมไหมครับ จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เราเป็นเพียงแค่ประเทศทางผ่าน นะครับ มันเกี่ยวกับเราอยู่เรื่องเดียว คือกรณี จอร์จดูตามข่าวนะ คนที่กระทำความผิดที่หลอกชิงชิง ในครั้งนี้เนี่ย อ้างบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ ในไทยเนี่ย ชวนชิงชิงมาทำงาน คนที่หลอกก็คือคนจีนนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทยเลย แต่ กลับเกิดผลกระทบกับการท่องเที่ยวบ้านเราครับ เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี้ย มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่เป็นคนจีนยกเลิกเดินทางเข้ามาบ้านเราครับ สิ่งที่ อยากเห็นมากที่สุดณเวลานี้นะครับ คืออยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของเราเนี่ย ทำหน้าที่ครับ คุณควรที่จะเป็นกระบอกเสียง ของประเทศได้หรือยังครับ ที่จะชี้แจงให้ ชาวจีนทั้งหลาย เกิดความเข้าใจ ทำความเข้าใจกับเขาเสียก่อนดีไหมครับว่า เหตุที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นในประเทศจีน เขาหลอกกันในประเทศจีน ผู้ก่อเหตุก็คือคนจีนผู้เสียหายก็คือคนจีน หลอกกันก็หลอกกันที่เมืองจีน ทำความเข้าใจกับเขาเสียก่อน นะครับว่า เหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เป็นคนของจีนกระทำกันเอง มันไม่ได้มีคนไทยเข้าไปร่วมด้วย หรือถ้าสมมุติมีเข้าไปร่วมด้วยก็แค่อำนวยความสะดวก ไม่ใช่ ตัวผู้ก่อเหตุหลัก ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ และหากที่จะไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาเนี่ย ขออภัยครับ ถ้าหากจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย ต้องบอกก่อนครับเราทำในฐานะอะไร แต่ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เราประสานช่วยเหลือ ดารานักแสดงคนนี้กลับมายังประเทศไทยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเขาหรือยัง และตอนนี้ที่อยู่ในความดูแลของเราเนี่ย เรากำลังทำอะไรอยู่ ถามตำรวจเรา มีอำนาจในการดำเนินคดีกับคนจีนที่อยู่ในจีน ที่กระทำความผิดในจีนหรือเปล่า มันอยู่ในอำนาจการสอบสวนของตำรวจไทยหรือเปล่า มันอยู่ในอำนาจการดำเนินคดีทางกฎหมายของไทยหรือเปล่า เราสามารถไปจับคนจีนที่ทำความผิดในจีนกับคนจีนได้ไหม ชี้แจงเขาหรือยัง อยากรู้ครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อการท่องเที่ยวของเราไงครับ เห็นที่บอกกันมานะว่ามันมีนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่ยกเลิกเดินทางเข้าไทยจำนวนมากหลังจากเกิดเหตุนี้ สถานที่เกิดเหตุ ที่ซิงซิงโดนพาไปอยู่ด้วยหลังจากเดินทางมาประเทศจีนจากประเทศจีนมาเนี่ย คือฝั่งเมียวดี ซึ่ง อยู่ในฝั่งของประเทศพม่า เท่าที่ทราบคือคนเกี่ยวข้องก็คือนายทุนใหญ่ชาวจีน มีชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นกองกำลังที่ ปกครองในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย สนับสนุน มันเป็นหน้าที่ใครครับ ที่จะต้องเข้าไปดำเนินการ นั่นคือจีนต้องประสานทางพม่า เพื่อไปดำเนินการบริเวณนั้น ถามว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย มีสิทธิ์ข้ามฝั่ง เข้าไปดำเนินการอะไรในพื้นที่ของเขาหรือเปล่า ถามอย่างนี้ครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมฟังกับผมสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ แต่อาจจะต้องมีพื้นฐานนิดนึงนะครับเพราะว่า จะได้คุยกันสนุกสนาน สวัสดีคุณคนึงนิดครับ สวัสดีคุณแชมป์แมนเนาะถ้าผมอ่านไม่ผิดถ้าอ่านผิดขออภัยครับ ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ เห็นแล้วรู้สึกตกใจเอ๊ะทำไม นักท่องเที่ยวชาวจีนยกเลิกการเดินทางมาประเทศไทยหลังจากเกิดเหตุของชิงชิง อย่าลืมนะครับว่า ชิงชิงเดินทางจากจีน เข้ามาที่สุวรรณภูมินะครับสนามบิน หลังจากนั้นก็มีคนมารับ ไปที่แม่สอดจังหวัดตากแล้วข้ามฝั่งไปยังเมียวดีทันที เขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยค้างคืนซะด้วยซ้ำ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับ ของไทยเนี่ยควรทำณเวลานี้ถ้าเป็นผมนะผมสมมติถ้าเป็นผม แน่นอนบ้านเราเป็นทางผ่านของอาชญากรรมพวกนี้ สิ่งแรกคิดว่าตำรวจน่าจะทำแล้วแหละ คือการตรวจสอบบุคคล ที่ไปรับไปส่ง ชิงชิงคือใครบ้าง และเร่งจับกุมให้ได้นะครับ ไม่ใช่จับกุมก็ผิดผมไม่แน่ใจเขามีความผิดตามกฎหมายข้อไหนหรือเปล่า ใช้คำว่าเชิญตัวดีกว่า เชิญตัวเข้ามาสอบสวนสอบถาม ขยายผลหน่อยว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่อง เข้าข่ายการค้ามนุษย์ไหม เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการช่วยเหลือ บุคคลอื่นๆที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มนี้อีก เราเป็นประเทศทางผ่าน แสดงว่าการเข้าออกประเทศของเราเนี่ย มันทำได้ง่ายครับ มันทำได้ง่ายเกินไปหรือเปล่า โดยเฉพาะตะเข็บชายแดน ตรงบริเวณแม่น้ำเมย นะครับ ตรงแม่สอดตรงนั้นนะ มีการซีลพื้นที่ดีหรือยัง ผมว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออย่างนี้ครับ กระทรวงกลาโหม ผมคิดว่าคุณภูมิธรรมก็น่าจะรู้พอรู้ปัญหาแล้วล่ะ แล้วคงที่จะมีแนวคิดที่จะดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าถามผม ผมเคยเดินทางไปครับ ยัง บริเวณอำเภอแม่สอด ข้ามแม่น้ำเมยไปยังฝั่งเมียวดี ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นบ่อนคาสิโน สมัยอดีตเป็นของคนไทยครับ